ไว้กระถิน
เคน นี่เป็นหนึ่งใน NPC หรือว่าตัวละครใหม่ของนาย ถ้าเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ พวกเราก็ต้องเล่นเพลงนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ
ฉันจะไม่ทำมันอีกแน่
ดูเหมือนว่าจะมีมนุษย์คนใหม่เข้ามาในอาณาจักรของเราแล้ว
ฉันจะถอดแว่นนี่เอายังไงอะ
ฉันเคยลองทำแล้ว เป็นเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันใส่แว่น VR แปลกๆและฉันก็ไม่อยู่ที่ไหน เนี่ย ว่าแต่พวกคุณเป็นใคร แล้วฉันเข้ามาอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยโอเคใจร่มๆไว้นะเจ้าหนูทุกอย่างจะดีขึ้นนะพวกเราทุกคนในห้องเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วแค่ต้องตั้งสติเข้าไว้มันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวที่รักที่นี่เขาไม่สนับสนุนคำหยาบกันนะ The Amazing Digital Circus เป็นสถานที่ที่ทุกคนทุกวัยสามารถเพลิดเพลิน และเธอก็เพิ่งสะดุดเข้ามาในโลกของสิ่งมหัศจรรย์ที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ยกเว้นคำหยาบ
อ้อพระเจ้า